โอเคค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิว ของที่เทรดกับเพื่อนนะคะ ก็คือเป็นสกุชี่ที่เทรดกันนะคะ ก็ ดูเขาติดมาให้สิคะเป็นเทปสองหน้านะคะ นี่ค่ะพัสดุจากเหมยแล้วนะ เทรดกันอีกนะ ก็เดี๋ยวมาแกะกันเลย ก็ น่าจะใช้มือแกะได้นะ ไม่ได้แล้วแหละต้องตัดแล้วแหละ กลัวโดนถุงเขาขาดอ่ะเออ คืออันนี้เราไปเอามาจากที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่าเราอยู่ห้องเดียวกัน
เราเพิ่งเอามาจากที่ห้อง เราจึงมีของมาจาก
อือฮึ
พอดีเขาเป็นผู้หญิง
ตื่นเต้นอะ
ยังมีอีกนะคะที่เราให้เราเปิด
เราส่งไปให้เหมยสี่ชิ้นไม่รู้ว่าเหมยจะส่งมาให้เรากี่ชิ้นนะ นะคะ
สี่อัน
ฉีกขาดไปแล้วก็ขอขยันนะคะ ขอโทษด้วยนะ ไม่ต้องขอโทษหรอกพรุ่งนี้ก็ต้องเจอกัน เนี่ยนะคะ ไม่รู้ว่าเทรดเขียนถูกหรือเขียนผิดนะ เพื่อนเรา ก็
ตัวเอง
เราไปรับมาจาก เราไปรับมาไม่ใช่เราไม่ได้ไปรับ เรามาเอาเอามาจากที่โรงเรียนนะคะ <gasps> มีแพนด้าบันน่ะโอ้โหรู้แล้วมีแพนด้าบันกับวาฟเฟิลอ่ะ ที่เห็นเมื่อกี้นะคะ
เยอะมาก ของเขาเองค่ะเนี่ย ของการ์ตูนค่ะไม่ใช่ของพี่เมย์
อุ้ยอุ้ยเกือบโดน <gasps> โอ้ my god สกอชี่
ไม่ใช่แต่ก็ได้นะคะ
ขอบคุณนะ
เอาลงยูทูบ
ของที่เทรดอะเราเทรดกับ เราเทรดกันนะ เราเทรดกลับนะ คือเขาเทรดมาให้เรากลับจากเหมย
เอาลง ยูทูบไปอันนี้นะ
มีวัฟเฟิลด้วยอ่ะ มีแพนด้าบันนะโอ้โหแต่ว่าแพนด้าบันมีตำหนินะคะ ก็ตรงนี้เขาติดมาให้ สวยมาก
ลง ยูทูบ
เฮ้ย อันนี้ก็ขึ้นช้านะดูดิ เดี๋ยวเปิดมาดูกันเลยดีกว่า แล้วแกะกันว่าข้างในมีอะไร โอเค ก็มาแกะกันเลย ไม่เป็นไรนะคะ เขาติดเทปสองหน้ามาให้ โออาโอยาม่าวัฟเฟิลนะคะ
ไหนผ้าเช็ดตัวแม่กู
นี่นะคะมาแกะกัน
ไม่ แล้ว
Oh my god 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 อยากได้มานานเลยนะคะ ขอไปทิ้งขยะก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกัน โอเคนะคะ ข้างหลังน้องเรานะ นี่นะคะเป็น วอฟเฟิลหรือเปล่า หรือว่าอาโอยาม่าวอฟเฟิลไม่รู้เห็นเขาเรียกกันนะ น่าจะเป็นอาโอยาม่าวอฟเฟิลนะ หรือว่าไงไม่รู้ว่าบอกด้วยนะว่ามันคืออะไร
ใช่เอายาม่า
หรือว่าเป็นวอฟเฟิลเฉยๆนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ คือมันนิ่มมากค่ะ เป็นหน้ายิ้มแฮมเบอร์เกอร์หน้ายิ้ม ไม่รู้แฮมเบอร์เกอร์หรืออะไรนะเนี่ย แต่ว่ามันเป็นอย่างเงี้ย
แล้วก็
หน้ายิ้มนะ ไม่รู้ว่าเทรดเพื่อนเราเขียนถูกหรือเปล่านะ มาแกะกันเลยดีกว่า
ลง YouTube ก่อนแล้ว ลง YouTube จริงเหรอ
นะคะเราคุยกับน้อง จริง
โอ้ my god ใครเขาจะดูไหมเนี่ย
Oh my god นะคะ นี่เด้อ
รีวิวสกุชชี่ที่เทรดกับเพื่อน
เป็น
พี่เก๋พี่เก๋ก็เขียนชื่อเรื่องว่ารีวิวสกุชชี่ที่เทรดเพื่อน
นี่นะคะโอ้แต่ว่ามันใจจะหลุดแล้วนะไม่เป็นไรหรอก แต่ว่านิ่มมาก สโลเวอร์อะดูดิ นะคะ
ต่อมา
แล้วก็เป็น อาโอยาม่าวอฟเฟิลหรือว่าวอฟเฟิลไม่รู้ แต่เราติดอาโอยาม่าขอเรียกอาโอยาม่ากันละกันนะ นะคะ เขาขอดูหน่อยของเขา อย่ามาใกล้กล้อง คือเราไล่น้องนะคะ นี่นะคะเป็นวอฟเฟิลอาโอยาม่า ราดซอสสีเขียว ไม่ใช่ เออเป็นสีเขียวนะคะ เป็นไส้สังขยาแล้วก็ราดซอสสีขาวโรยท็อปปิ้งนะ
พี่เกดตัดปะ ตัดแล้ว
แล้วก็โรยท็อปปิ้งนะคะ
ของเขา
แล้วก็โรยท็อปปิ้งนะ นี่ สองอันนี้ ที่ได้มาในถุงนี้นะคะ
เที่ยว
ก็มาเก็บใส่ถุงกัน
เที่ยวเที่ยวเที่ยว
ขออภัยที่มีเสียงรบกวนนะคะ ก็
เที่ยว
คลิปนี้ถ้าไม่ดียังไงก็ขออภัยนะคะ ก็เราไม่รู้เหมือนกันว่าคนดูจะชอบหรือเปล่า
อุจจาอุจจา
อืม ตัวนี้ชื่อเรียกว่าอะไร บอกใต้คลิปด้วยนะคะ พอดีเราไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไร ชื่อว่าวัฟเฟิลหรือว่าอาโอยาม่าวัฟเฟิลนะคะ
เบยไม่ใช่เรื่อง
ก็ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวบอกด้วยนะ ต่อไป แพนด้าบันนิ่มมากดูดิ
น้ำมันกับ มันกลัน
กับ อันนี้โดนัทไส้ไหล โดนัทไส้ไหลสกุชี่นะ
กับมันกรัน
สกุชี่มาดูกันเลยดีกว่า โอ้ย
เบียดมาทำไม
นี่นะคะเป็นอาโอยามะ อ่ะไม่ใช่ ติดอีกแล้ว เป็นโดนัทนะคะ
โดนกัดนะคะไม่ได้ใช่
นี่ เป็นโดนัทโดนกัดนะคะ มันไม่ใช่ไส้ไหลขออภัยเพราะมันไม่มีไส้
วูดเบยแล้วอ่ะ
อันนี้คืออันแรกนะคะ แล้วก็เป็น Panda Bun
มันก็ใหญ่อะ
mini
อาจจะเห็นในกล้องอาจจะใหญ่
คือ smaller มากอะดูดิ
เห็นในกล้องอาจจะใหญ่
เห็นในกล้องอาจจะอาจจะเล็กๆใหญ่ๆนะเนี่ย เห็นในกล้องอาจจะเล็กๆใหญ่ๆแต่ว่ามันเล็กมาก เนี่ยเล็กเท่าประมาณเนี้ย ก็นิ่มเบอร์นะ แต่ว่ามีตำหนินะคะนี่ นี่แต่ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะนี่
อะโอ้ยมาบอกว้าว
แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้
แล้วเขาขออัด
นี่นะ
ด้วยนะสกุชชี่แต่เขาขอแล้วพี่เก๋ก็เอาลงให้เขาด้วย
คือเราจะอัดกันสองคลิปนะคะ
พี่เขาจะด่าเหรอที่ซองพัสดุไม่ใช่อันนั้นนะ จริงๆจะเอาลง
คือน้องลองบอกว่าจะเอาลงแต่ว่าเราเอาของเราลงก็ไม่รู้ว่า ถ้าคลิปซ้ำก็ขออภัยนะคะ นี่ค่ะเป็น Panda Bun Panda Bun ก็อันนี้เป็น
ของเขาอ่ะ ทำไม ใส่แหวนได้
เป็นอันนี้นะคะก็ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูอีกอย่างหนึ่งเก็บใส่แพ็กเกจก่อน คือมันจะเป็นรูปแมวไม่ใช่แพ็กเกจเก็บใส่ถุงก่อน
แพ็กเกจมั่วแล้ว
เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าตอนที่เราเอามานะคะ
มั่ว ใส่แพ็กเกจ
นี่นะคะคือเราต้องรีบวิ่งมาเพราะเราไปแช่ช่องฟิต นิ่มเวอร์ squishy ด้วย เนี่ย
ไปเล็งค่ะข้างหลังก็จะเป็นแบบทำมันใส่สีแดงด้วย
เอ อ
แล้วก็จะเป็น สีทอง
squishy มาก ดูดิ จากที่ไม่ squishy นะคะ พอดีเราก็เราไม่รู้ว่าอะไร แต่เมื่อวานเราเอาไออะไรไม่รู้ว่าเข้าช่องฟิตเอ้ยไม่ใช่เข้าช่องฟิตเข้าตู้เย็นนะคะ
ไปหมา
ก็มันออกมาแล้วนิ่มก็เลยเอาตัวนี้ไปใส่ดูแต่ว่า ไม่เอาแล้ว ตัวนี้เป็นตัวที่กากที่สุดนะคะ
ในสกุชชี่บอกไว้เลย
เนี่ยค่ะก็ วันนี้ก็หมดแล้วนะ
อยากได้อังปังแมนวันจันทร์หน้านะ
วันจันทร์หน้านะคะ เราไม่รู้ว่าจะได้ซื้ออังปังแมนหรือเปล่า เพราะว่าเราซื้อหน้าโรงเรียนนะ อันละสามสิบห้าบาท
ของมันหมดเร็ว
ของมันหมดเร็วมาก ของหมดเร็วนะคะก็
โรงเรียนเราฮิตสกุชชี่กันมากๆ
โรงเรียนแล้วก็ตอนนี้ก็มีแต่คนซื้อสกุชชี่แล้วนะ ก็
ดูหน่อย
เป็น เออเราซื้อมาชิ้นละสามสิบห้าบาททุกอันเลยนะ แต่ว่าอันนี้สี่สิบบาท อันนี้ก็สี่สิบบาท อันนี้ยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้านี้สามสิบห้า นี้ก็ยี่สิบห้า
มีแต่ห้าห้าห้า
นะคะก็ นี่ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
คือคือมาจากเขา
บ๊ายบายนะ
ตามใคร บ๊ายบาย